นี่เป็นการจับรางวัลของ Fanpage Fashion4girl.com ลุ้นรับกล้องดิจิตอล 3 in 1 โดยใช้ Drinking Game Roulette ในการสุ่มจับรางวัลรอบแรกนะครับ ลงที่เบอร์ไหน ลงที่เบอร์ 14 นะครับ เราได้ทำ list เอาไว้แล้วนะครับ เบอร์ 14
ไหนนะ
เบอร์ 14 ได้แก่คุณ สุวรรณยิ้มนะครับ คุณอะไรนั่น คุณคิดแนปเปิลนะครับ 14 14 ทำดีตามรอยพ่อนะครับ
อ๋อ ไอ้ถ้านี้มาแปลง
คุณหลิง
ว่าเธอเพื่อนมันเป็นชี
14 นิยาดาเลิฟเอเบิล จูมู
โอเค
ทั้งหมดก็จะมีตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอบ 2 ถัดไปจะเหลือ 5 หรือ 6 คนเนี่ยนะครับ จะใช้ Drinking Bingo จับรางวัลแทนนะครับ